ไม่ใช่
เอาซุยมันก็ทุยมันก็ซุย
โอ้ย
โอ้
เออ
เอโซ
เออ
เอโซ
คนแยก
เอโซเอโซเอโซ
คนแยก
แล้วฟิกเกอร์ที่เอามาเลียเลียเท่าไหร่แล้วมั้ง
เขาถามนี่มึงคิดออกมาจากหัวมึงแล้วใช่ไหม
นี่แบบโอ้ยพลาสติกพลาสติกโอ้ย
คลาสสิกแม่มึงไอ้เหี้ย
เอา
โอ้ย
ไปละ
เอาด้วยเอาด้วย
โอ้
เอาตัวแบบคุยอุ้ม
นี่
เฮ้ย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 ตัวมัน
มาดิกูรู้แล้วกูดีละกูจำได้มันสะท้อน เอาดิเอาปล่อยมาเอาปล่อยมา เรียนมีความขายไอ้เหี้ย บอกควายปล่อยมา
เอาตัว
เฮ้ยมึงปล่อย skill แล้ววะ
มาบอก
เฮ้ยแดง แดงว่ะ เยี่ยมเกียร์
ไอ้เหี้ยมีคอมโบของเราด้วยเหี้ยก็เหี้ยเลย
ไปไหน มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนบูมไปไหน บอได้แท็ก
มาตัว
เฮ้ยบอได้เจ๊ของมึง
เหี้ยเลย
ไอ้ควาย อืมอืม
ต่างคนต่างตีใกล้ผมเป็นน้องวันนี้
อืม
ตีไงมึง เฮ้ยแป๊บนึงกูสูงอายุ
เอ้ยอยามาจิตกูแพ้
อู้หู โอ้จ้า
เด็กหล่อแล้ว
อ๋อละ เฮ้ย นั่นละ เฮ้ย อืม โอ้
คอขาดคอขาดไปมาคุยตึกพุทธตัดคอขาดไปมาคุย กูสู้กูว่าผม
ว้าวไหวด้วยถึงว่าไก่มีได้คนเดียวอะ
เรียกแกวะ อยากคิดว่าใครชนะ
เนาะ เออ ผมว่าคนทางซ้ายนะคนทางซ้ายดูมีราศี
อืม อืม
กูมึงเอาหน่อยดูยีโดอยู่ฝ่ายเดียว
โอ้
เว้ยบอกแล้วว่าคอมโบ คอมโบน้ำ โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วไม่มีโอเวอร์เฮด
น
ทางีล่างปะ
่ไป
กินภรรยาไก่กูสู้ไม่เป็นบ่เมื่อกี้ภรรยาไก่กูสู้ไม่เป็นบ่
เลยวะ
ไอ้ใจเอาเยอะ
กันไปด้วยนะ
กันได้ด้วย
เฮ้ย
อะไร อะไรมึงแอบชาร์จพลังผมมึงแอบชาร์จพลังผมเว้ย
โอ้ ยกันอยู่ ไปเล่นอีละควาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอา
ควายควายอะไรมาที่ด้วย เฮ้ย
กูแม่งยังมวยบูม
นี่
โอ้ ดาวบูมร้อน
ว้าว
โอ้เอวหัก โอ้ยเจ๋ง อะไรบูม จะเข้ามาใกล้
มันเป็นใช้ได้บ่อยอยู่
โคตรแย่คือออกมาดูแทบขาแล้วนะ
โอ้มันแล้วบางคนที่แบบว่าเขามึงเข้าใจไหมกูจ่ายเงินให้มันสูงมันก็ทำหน้าที่มัน
แม่งยอดยิงกลางกับตีล่างนะโคตรแม่มึง
เอากูบอกแล้วว่าเขาทำหน้าที่เขาดีๆเขาก็แค่ทำหน้าที่เขานะมึงไม่ว่าเขา ต้องอย่าเดาผิดนะเอ้ากูมึงเดาคนทางซ้ายดีกว่า ข้างล่าง
เที่ยวคอมโบกันได้เฉยอะ
ใช่ เอาพวงวะ
ไม่ใช่
เอาซุยมันก็ทุยมันก็ซุย นี่เนี่ย โอ้เป็นสึกเรียกไงแม่ เอาได้
จะ
คอมโบกันที่
นี่ โอ้งบอก จะกันจากไหนเอ่ย นั่งรอฟองเลย
เย็นแม่ เย็นแม่โอ้ เรียบร้อยเกมหมดแล้วกูกวงแล้ว
ใช่ปะ
เข้าไปเลย โง่โง่ โอ้ยควาย
เอโซ
เออ
เอโซ
คนแย่
เอโซ เอโซ
เออ
อัปคันขวาเอโซเอ
เออ
เอโซเอโซเอโซ
คนแย่มึง
เอโซ สี่คนที่
เร็วเลย แล้วขึ้นเร็วเลยเนี่ย
เอาแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ววะ อะ แค่นี้ก็สู้ท่านจางซุงผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้แล้วเหรอ
โคตรแม่
ผมยังแปลงร่างแก่ไม่เป็นนะครับอยู่บอกให้ รู้จักว่าบุม โอ้ยชิติไปเสือ ชิติไปเสือ โอ้ชิติไปเสือ ชิติไปเสือ ชิติไปเสือ ชิติไป ซื้อที่ไปซื้อ โอ้ที่ไปซื้อ โอ้ที่ไปซื้อ
ตรง
โอ้ที่ไปซื้อ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ที่ไปซื้อ เอสโซ
เฮ้ย
เอสโซเอ้ยที่ไปซื้อ
เฮ้ย
ที่ไป
ไอ้
โอ้ย
ซื้อ
เหี้ย
ไม่ถึง
ที่ไปซื้อเอสโซเอสโซอุ๊บ
เฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยถึงมาไปแล้ว
เอสโซ
ไอ้เหี้ยแม่งโดนจนเมาแล้วกูว่า
ถึงมาไปแล้ว
ที่ไปซื้อ
อืมอืมอืม
อุ้ย
อืม
ระยะแข่งตัวสู้ไม่ตีเลยแล้วกันเนาะ
เอาทำเพี้ยอะไร
ที่ไปซื้อเอสโซ
ทำเพี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยไปเลยเอาวะ นั่นแหละ
ที่ไปซื้อที่ไปซื้อ ที่ไปซื้อ
คนทีเลย
โอ้ย
โอ้ ที่ไปซื้อเฮ้ย บ่ได้หรอกมึงมาคุย ฮึบชบชบชบ โอ้ที่ไปซื้อ
ตัวเหี้ยเลย
โอ้ยชนะไม่ได้ชนะไม่ได้
มันคือตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้าไม่ไหวแล้วเหรอ